สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
อืมกินอะไรกินทางไหน
กินเนื้อไก่ค่ะเนื้อกินเนื้อค่ะ
กินไก่ทอดครับ
ปังครับ
อืมไม่เยอะเออไม่อันไหนไม่แล้วก็กินผักพองนั้นนะ ก็ก็หก ฝึกไว้ฝึกไว้
ไอ้ก็ไอ้ก็ไม่นะ เนื้อไม่ คนนั้น ไปก้า กินลอยๆอ่ะ
กินผักพองเออ อืม
มันเป็นเจ็บมันจะแตกอ่ะ อืม อืม
ใส่ผ้าออกมาที่ไหนเอา
บนบนที่ไปเห็นในก็อันนี้เป็นใบไหน
กินเลยกินเลย จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มเอง
มันเลอะ
ต้องพอได้ถอยนั่นนะ ที่ไหนได้ลูกของหวาน
บ้ามันไม่
เมียก็ให้กินนั่นน่ะปานเมียกินพ่อ ปานพูดทีว่า
อืม อ๋อ ก็มันเลยปัดของ
อืม ก็เลยสิบนาทีเลยเฮ้ อ้วนเอา
มันมันไม่บอกปัน
เอาก้อยเอาก้อยทำนั่น
ไม่ นึกไม่ปรับมันเขา อะไรปัดจังนั้นจังนั้นหมดเลยเออ
อืมนั่นน่ะนั่น
มันใหญ่แหละ มันเจ็บมันเจ็บ
บุยก็บุยพักเออมันกินพักอะไรหมูได้มันไปต้นได้กินมันไปต้นมักพักจ่อมากินข้าวกล้องนั่น
ข้าวบน จับ
เมื่อเอาหางจำเมื่อละ มาอะไรบางอย่างนะไหนไปนั่งเข้ามาละ
เอา
อ๋อ
ก็เป็นเมื่อชื่อหนัง
อ๋ออินนี่พัง
ป้อตีบ้านที่เปิ้นมีกิน
เออหนังป้องอะไรก็ว่าหนังป้องอะไรก็ว่ามันจะมาเจน่ามันก็ขึ้นผัดกะเพรากินก็ว่า
แต่หรือป้าข้าพี่ใหญ่กว่า
อ่าพักป้อม ว่าใส่ไม่ห้ามกินผักเลยอ่ะ นี่กินผักมาไปแล้ว
เป็นน่ะ ไม่ ไม่น้ำ
ผักเงินไม่
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ผักไงผักผักผัก
พ่อไม่หนาครับ
ผักอ่ะผักกินอ่ะผักไงผักอะไรเอ๊ะ
ไม่ พี่กดดิ
ก็นะ
ตึงไม่นะตึงเลยนะ
นั่นตอบตอนเที่ยง
อืม อืม ทำจุ่มน้ำจิ้มอ่ะ กินได้กินได้อันนั้นให้เป็นหอยเออ
มากินกี่ผ้า
อืม
เก่งมาก
หอย อ่าสุดยอด สุดยอดเลยนะ น้ำปูเขาไอ้แบบมั้งนางเลียจ้ะ อืม เดี๋ยวไว้เออไว้นั่นแหละ มันได้ยินเสียงอ่ะ ต้องรอคอยสั่งนะฮะ จุดจับจุดจับ พักผมกินเอ๊ มันหอยเอออืม พักเพื่อสุขภาพครับเนี่ย
งามไม่ขึ้น
เพราะกินหลุมในท่าทายดีมันจังว่าเขาจะแค่แค่กินกันนะ เอาอันนี้ให้หมดมั้ง
มาม่าอีกแกง
หาไหน
ไม่
ไม่อิดนะ
อืม
มันห่อเฮ็ดนะ
ขอหน่อย
วิทก็ไม่วิทก็ไม่อีเด้อ อีเด้อฉันนั้นพังก็อีเด่นน่ะอืมฉันนั้นน่ะ อืมเอาว่างไว้นะภายในเอาว่างไว้ภายในเอาภายในเอาว่างไว้ก่อน ขึ้นยิบขึ้นก็ขึ้น อืมหอยไหม อืมนั่นแหละอืม
ไอ้ไหนมาที่ไหนครับ
วิธีป้อมสูงขึ้นมาก็เลยกินเหลืองที่ตายเนี่ยนะ
นี่ก่อน
หกนาทีของกันอ่ะเออมันหมังนะเชื่อมั่งอย่าตุ้ยในกินแค่ใช่สิงอ่ะ
นี่พักก่อน
ฝึกไว้ฝึกไว้เดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะเป็นยูทูบเบอร์อ่า <coughs> เน็ตไอดอล ก็เลยนะครับพี่น้อง เนี่ยเจ้าของซ่องเขาตัวนี้นะฮะ
อร่อยจริงๆค่ะ
อืม อร่อยครับ ผักเต็มซุป <laughs> ผักเต็มปากพูดไม่ได้ อร่อยไหม
อร่อยค่ะให้เด็ก
อร่อยครับไหนครับอร่อยครับนี่ค่ะ
อร่อยครับ อืมกินข้าวปั้งอ่ะ
กินแน่เพราะมันจะพักปักนะพักพักกาด อืม มาเลยสุดยอดฮะ อืมไม่เอาก่อนลูก เดี๋ยวว่าฉันจะคลิปประมวลนะนะ อย่างไปนะซื้อแล้วก็เอาพวกสิบของเอาของสิบของไป
เออเรื่องว่า
เอาลูกสองอัน เอ็กเลียนเอ็ก เอ็กเลียนเอ็ก ด้วยดังไหน อืม
ไอ้กูรับตาเฮีย ไอ้เจ้าไอ้ก่อนพี่มาให้น่ะ มาให้น่ะ
ป้อว่าป้อได้เก็บแล้วนะ
ป๊า
อืมป้อกินนะผักจะนำกินเอง
แต่ชีวิต
กินผักเพื่อสุขภาพนิดหน่อยฝึกกินผักเด็กๆจะได้มีจะได้แข็งแรง กินกินกินผักกินผักกินผักให้หมอให้หมอไม่ค่อยกินผักเลยนะ ฝึกกินผักเลย อืม ผักหวานซอสพริกค่ะเด็กๆกินได้ อืม นั่นไป
แต่ไม่แต่เป็นเรื่องไม่ไม่ชอบ ลงมาแล้ว
อืมทำน้ำจิ้มก็เขิมจิ้มไอ้ก็มันอ่ะ อืมพักก็มันกิน
อร่อยจริงๆค่ะอืมค่ะ
อร่อยจริงๆครับ
อืมครับ
อ่ะเขาป้อนะ ก็ให้ออกกล้องก็ไม่นะเดี๋ยวลากกล้องนะรับสิ่งรับสิ่ง
ได้จริงก็
แล้วก็ เจ้าที่ขับก่อนก็ไม่ว่างไว้ก่อนนะ
ให้ดีค่ะ
อ่าว่างไว้ก่อนว่างเนื้อไก่ไว้ก่อน
ให้ดีค่ะครับ
ผักติดตาม
กดติดตามค่ะ
อ่าเจ้ากวางตัวปวดและชีวิตคนไตยในต่างแดนค่ะแล้วเจ้ากวางตัวปวน เจ้ากวางตัวปวนครับนั่นแหละ
ครับ
อ่าเอาไว้ก่อนเช่เอามันเนื้อไว้ก่อนนะประมวลสอน อืมเฮ็ดไหน เออผักติดตามเจ้ากวางตัวปวน
จะสอนเดินปวด
แล้วก็ผักติดตามหมูด้วยค่ะ อืมไม่หมูเลยฮะพอติดตามชีวิตคนไต้ต่างแดน ขอบคุณครับนะเมื่อนั้นก็
ครับ
ขอบคุณครับนะขอบคุณค่ะหมู
ขอบคุณค่ะ